สวิงอาร์มปลาวาฬครับ หางปลาเป็น หางปลาอลูมิเนียมนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนตามผมแบบสภาพแบบนี้ก็ งบ โอเคนะครับผมก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูช่องการที่อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะพามา รีวิว Lamborghini ไม่มีล้อนะครับล้อบลูทูธนะครับเป็นยานอวกาศนะครับ อันนี้เล่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามา อัปเดตอะไหล่110 i ของผมนะครับ ผมได้ทำการสั่งอะไหล่ไปนะครับ ไป ดูเลยครับว่ามันเป็นอะไหล่อะไรนะครับไป นี่ เต้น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  นี่ก็คือ นี่นะครับ สวิงอาร์ม เวฟ125ปลาวาฬมานะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้มันเปื้อนน้ำยาล้างรถนะครับน้ำยาเช็ดรถเพราะว่ามัน หกเลอะนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ มาดูรูปเต็มๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูนะครับว่า อะไรที่ผมสั่งมามีอะไรบ้าง ชิ้นที่หนึ่งก็คือ เป็นสวิงอาร์มปลาวาฬครับ เฉพาะสวิงอาร์มนะไม่รวม หางปลานะครับ สวิงอาร์มนี่เป็นไม่ใช่ของแท้นะครับมันเป็น ของเทียมแต่ผม ว่ามันก็น่าจะใส่ได้นะครับเพราะว่า ขนาดอาร์มิเนียม มันก็ยังใส่กันได้นะครับอันนี้มันเป็นอาร์มเหล็กมันก็น่าจะทนเหมือนกันนะครับผมว่า ชิ้นต่อไปชิ้นที่สองก็เป็น ยางรองโซ่นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามก็จะเป็น น็อตโช้คนะครับ เป็นน็อตโช้คของ อันนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ชิ้นที่สี่ใช่ไหม จะเป็นแกนล้อนะครับสแตนเลสนะครับ แต่ผมสั่งมาผิดอันนี้ผมสั่งของอลูมิเนียมมานะครับ มันจะหนาแล้วก็มันจะยาวนะครับแต่อันนี้ผมเอามาใส่อาร์มเหล็ก มันก็เลยเกลียวมันจะ ล่อนะครับไอ้ที่เป็นรูนี้มันเป็นน็อตก้นหอยนะครับที่มันติดแต่พอใส่แล้วมันจะ ปนล้นออกมามันก็เลยไม่สวยผมก็เลย ถอดเอาไปใส่ที่ชุดสีรถเลยนะครับ แล้วก็เป็น กันช้ำนะครับ กันช้ำสแตนเลสกันไม่ให้สวิงอาร์มมันเป็นรอยนะครับเวลาเราขันน็อตไปแน่นๆนะครับ ก็เป็น หางปลาเป็น หางปลาอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็น สำหรับ อาร์มสวิงอาร์มิเนียมกล่องเล็กหรือว่า สำหรับใส่อาร์มปลาวาฬตรงรุ่นเลยนะครับ มีขายอยู่นะครับถ้าใครอยากไปสั่งก็ใน Shopee มีนะครับ200 กว่าบาทนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับมันก็จะเบากว่าเดิมนะครับ ของเดิมมันจะมีเป็น เหล็ก เป็นเหล็กเป็นเกลียวออกมาตรงกลางนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนของ อาร์มยืดอาร์มย่นอะไรประมาณนี้นะครับ ดูทรงโดยรวมนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปเทียบให้ดูนะครับว่า มันยาวกว่าอาร์มเดิมเว็บ10มากไหม ไปครับ ดูนะครับเราจะมาเทียบกันนะครับ ดูครับตรงนี้ตรงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูครับ มันจะยืดกว่าเดิมนะครับ ประมาณ1 นิ้วได้ มันก็ต่อยหูประมาณ1 นิ้วนะครับ แต่ ถ้าใครโซ่ยังสั้นก็น่าจะต้องต่อด้วยนะครับต่อโซ่ให้มันยาวกว่าเดิมเพราะว่า อันนี้มันถอยออกมา1 นิ้วนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดไปตอน ใส่เสร็จนะครับ ว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนคงใส่เป็นนะครับถ้าใส่ไม่เป็นก็ให้ช่างทำให้ก็ได้นะครับผมขี้เกียจถ่ายนะครับไปครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เราจะพามาดู สวิงอาร์มที่เรารีวิวให้ดูเมื่อกี้เราจะ พามาดูตอนที่ใส่อยู่กับรถนะครับ ดูเลยครับ นี่นะครับก็เป็น สวิงอาร์มและก็ดุมย่อนะครับ แล้วก็หางปลาก็ ขึ้นสันไอแค่ล้อขึ้นสนิมนะครับ โช้คก็เป็นโช้คแกสซี่นะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> แล้วก็นี่นะครับเราก็ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปดูเลยครับ สวิงอาร์มปลาวาฬนะครับเป็น เหล็กนะครับแล้วก็หางปลานะครับ ก็เป็นหางปลา ของอาร์มกล่องมิเนียมกล่องเล็กนะครับมันเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่มันแพงมากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี ยึดโช้คสแตนเลสแล้วก็แกนล้อสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นยางรองโซ่นะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแล้วก็อยากจะเปลี่ยนโซ่ใหม่ด้วยก็เป็นโซ่108 ข้อนะครับ108 ข้อ ถ้าใครอยากเปลี่ยนตามผมแบบสภาพแบบนี้ก็ งบไม่เกิน 2,000 นะครับ แล้วก็ถ้าใครขาตั้งรู้สึกว่า ถ้าจะยาวก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่า อันนี้ถ้าตั้งแบบตรงๆมันรถมันก็จะล้มนะครับ ดูครับเวลาตั้ง มันก็จะตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับ มันจะล้มเอาได้นะครับ ของผมก็มีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นสแตนเลส ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนอาร์มสวิงอาร์มปลาวาฬแต่งบน้อยนะครับ ก็เปลี่ยนแบบ แกนล้อเป็นเหล็ก แล้วก็ยึดโช้คเป็นเหล็กนะครับ ไม่กี่ ไม่บางอันก็ไม่ถึง100นะครับ แล้วก็เป็นสวิงอาร์ม แล้วก็ยางรองโซ่ แล้วก็ ถ้าหางปลาถ้าใครงบน้อยก็เอาเป็นเหล็ก เอาเป็นของเดิมของอาร์มปลาวาฬก็ได้นะครับ มา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแบบโดยรวมนะครับ ดูไกลๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่ามันสวยนะครับ มันต่อย1นิ้วนะครับ มันไม่ยาวเกินแล้วก็ไม่สั้นเกินนะครับ บางคนก็ชอบอาร์มยืด2นิ้ว แต่ผมชอบประมาณนี้นะครับ1นิ้วนะครับ นี่นะครับข้างหน้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะครับ ขี่ เดี๋ยวเราจะมาดูตอน ทรงตอนขี่นะครับ บอกก่อนนะครับว่า คันนี้ ผมไม่ค่อยได้ขี่นะครับ นี่คือวันแรก วันนี้คือวันแรกนะครับ ที่ วันแรกของหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับ ที่ผมได้ออกมาขี่นะครับ เพราะปกติก็จอดอยู่ในบ้านนะครับ เพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ สตาร์ทมือก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ แบตอ่อนนะครับ เรียบร้อย ผมจะขี่ให้ดูนะครับ ดูทรงครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่รู้เป็นยังไงนะเพราะผมไม่ได้เห็นนะครับ แค่นี้นะครับ ดูครับตอนจอดแบบ ขาตั้งแบบตรงๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่ามันจะตรงแค่ไหนนะครับ ตอนจอดนะครับ ดูครับ เกือบ90 องศานะครับ เดี๋ยวผมพาดูอะไร นี่นะครับ อันนี้ผมหยอดเองนะครับ แบบไม่ได้ถอดขวาแข้งนะครับ สีแดงๆนะ แค่มาบอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะอวดอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอัปเดตอะไหล่เวฟ110ให้ดูกันนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมคนดูมีอะไรแบบอะไรใหม่ๆที่อยากให้ใส่ถ้าผมมีงบถึงเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไปครับ